แถวตรงหัวหัน แถว ตรงตรงลบ
ดินจะกบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาร่างสิ้นสาบสูญ แต่ความดีคงไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนร่างที่จากไป กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูประทีปพุทธิคุณ เจ้าคณะตำบลกุดประทายเขต1เจ้าอาวาสวัดโนนขาม องค์ประธานฝ่ายสงฆ์และพระคุณเจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างยิ่ง เรียนท่านผู้ใหญ่บ้านถาวรบุญชิต ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูหมู่ที่ 6 ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายทองแดงชาแฉะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดประทาย ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพ ครอบครัวเฉลิมพงศ์ให้ทำหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีการงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสัมฤทธิ์เฉลิมพงศ์ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ธรรมดามนุษย์ทุกคนเมื่อถึงคราวสิ้นชีวิตแล้วสรีระร่างกายก็จะถูกฝังหรือเผาไหม้ไปไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย คงเหลือไว้เพียงคุณงามความดี และผลงานที่สร้างสมไว้จะปรากฏในดวงใจของคนในครอบครัวคนรักญาติสนิทมิตรสหายเพียงเท่านั้นครับ และก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการฌาปนกิจทางคณะเจ้าภาพครอบครัวเฉลิมพงศ์ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติหน่วยงานองค์กรต่างๆ บางท่านก็มาร่วมฟังสวดมาติกาบังสุกุล บางท่านก็ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยบูชาพระอภิธรรม บางท่านก็นำพวงหรีดดอกไม้พวงหรีดพัดลมมาให้กำลังใจลูกหลานเจ้าภาพ ตั้งแต่วันที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเจ้าภาพในค่ำคืนของวันที่ 8 เป็นเวลา 3 คืนกับอีก 4 วัน ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านถาวรบุญชิต ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูและคณะกรรมการหมู่บ้านที่คอยอำนวยความสะดวกในทุกเรื่อง ขอบคุณท่าน สมชายทองเต็มอดีตสมาชิกสภาเทศบาลที่คอยประสานอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ทางครอบครัวเฉลิมพงษ์ซาบซึ้งในน้ำจิตมิตรไมตรีจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็จะจดจำไว้ในหัวใจตลอดไปครับสำหรับลำดับพิธีการลำดับแรกจะเป็นขั้นตอนการมอบทุนสาธารณประโยชน์ลำดับที่2เป็นขั้นตอนการทอดผ้าบังสุกุลลำดับที่3เป็นขั้นตอนการนำเรียนประวัติผู้วายชน ลำดับที่4เป็นขั้นตอนการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดท่านประธานลำดับสุดท้ายเป็นขั้นตอนการวางดอกไม้จันทร์ของพระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพ ด้านหน้าฌาปนสถานเพื่อที่จะมอบทุนสาธารณประโยชน์ให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพครับซึ่งเจ้าภาพประกอบไปด้วยคุณแม่บัวลาเฉลิมพงศ์ ศรีภรรยาคู่ชีวิตของ คุณพ่อสำริด คุณ แล้วก็ลูกๆหลานๆครับคุณสัตวัฒน์เฉลิมพงศ์คุณอาชมะบุตรชายบุตรสะใภ้ เป็นต้นนะครับเรียนเชิญด้านหน้าฌาปนสถาน ครับสำหรับทางเจ้าภาพครอบครัวเฉลิมพงษ์มีจิตเป็นกุศลที่จะมอบ ทุนและมอบปัจจัยเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆจำนวน8รายการด้วยกันครับซึ่งประกอบไปด้วยวัดบ้านหนองคูที่ธรณีสงฆ์วัดป่าหนองคูวัดบ้านโนนขามโรงเรียนบ้านหนองคูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาทุ่ง และก็สมทบ ร่วมทำบุญก่อสร้างเทคอนกรีตลานอเนกประสงค์ฌาปนสถานแห่งนี้นะครับจำนวน 5,000 บาท ครับทางเจ้าภาพพร้อมแล้วนะครับในลำดับแรกเรียนเชิญผู้แทนวัดบ้านหนองคู และก็รายการที่2ที่ธรณีสงฆ์นะครับรับมอบจตุปัจจัย กับทางเจ้าภาพวัดบ้านหนองคูพร้อมด้วยพัดลม1เครื่องนะครับ เรียนเชิญ คุณพ่อคำแดงมีศรีครับ มัคคนายกวัดหนองคูเป็นผู้รับมอบ2รายการนะครับของคุณพ่อมีวัดบ้านหนองคู จตุปัจจัยพร้อมด้วยพัดลม1เครื่องและก็ที่ธรณีสงฆ์ครับ สำหรับพัดลมร่วมบุญโดยเด็กหญิงธันรดาเฉลิมพงษ์หลานสาว รายการที่3ครับเรียนเชิญผู้แทนวัดป่าหนองคูรับมอบจตุปัจจัยพร้อมด้วยพัดลม1เครื่องจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญคุณพระเนตรเกตทองหลางเป็นผู้แทนรับมอบวัดป่าหนองคูครับ จตุปัจจัยพร้อมด้วยพัดลม1เครื่องครับพัดลมร่วมบุญโดยคุณพัชรีเพ็ญจันทร์พร้อมครอบครัว รายการที่4ครับเรียนเชิญผู้แทนวัดบ้านโนนขามรับมอบจตุปัจจัยพร้อมด้วยพัดลม1เครื่อง เรียนเชิญผู้แทนวัดบ้านโนนขามครับ วัดบ้านโนนขาม เรียนเชิญท่านสมชายทองเต็มครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดประทายเป็นผู้แทนรับมอบของวัดโนนขามครับ พัดลมร่วมบุญโดย ทูทูแอร์ รายการที่5ครับเรียนเชิญผู้แทนโรงเรียนบ้านหนองคูรับมอบ ทุนพร้อมด้วย พัดลม1เครื่อง จากทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ โรงเรียนบ้านหนองคูครับ เรียนเชิญคุณครูสิบเอกทวีละพิมพ์คุณครูโรงเรียนบ้านหนองคูเป็นผู้รับมอบครับ พัดลมร่วมบุญโดยคุณจรูนคุณบุตรีแสงโสภีพร้อมครอบครัว รายการที่6ครับเรียนเชิญผู้แทนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคู รับมอบ ทุนพร้อมด้วยพัดลม1เครื่องเรียนเชิญคุณครูวนาโชคบัณฑิต คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคูเป็นผู้รับมอบครับ สำหรับพัดลมร่วมบุญโดยเด็กหญิงธัญญาพรเฉลิมพงษ์หลานสาว รายการที่7ครับเรียนเชิญผู้แทนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาทุ่ง เรียนเชิญคุณครูสิริจัญญาเกษียณ รับมอบ ทุนพร้อมด้วยพัดลมอีกหนึ่งเครื่องครับจากทางเจ้าภาพพัดลมร่วมบุญโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาเดชอุดมครับ รายการสุดท้ายครับทางเจ้าภาพครอบครัวเฉลิมพงษ์มีจิตเป็นกุศล ที่จะมอบเงินสมทบ เทคอนกรีตลานอเนกประสงค์ตรงนี้แหละครับฌาปนสถานแห่งนี้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,000 บาทครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้าน ถาวรบุญชิตครับเป็นผู้รับมอบนะครับ นี่คือน้ำใจของ ชาวบ้านหนองคูนะครับ ทางเจ้าภาพที่ดำเนินการไปแล้วนะครับก็ แล้วเสร็จ เฉพาะด้านในนะครับทางผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำท่านก็จะขยายออกไปอีกทางด้านข้างนะครับ ก็จะได้ เงินส่วนนี้สมทบนะครับ ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ร่วมกัน ครับและ ทางเจ้าภาพยังอยู่ที่เดิมนะครับเนื่องจากหน่วยงานองค์กรต่างๆจะมอบเงินช่วยเหลือให้กับทางเจ้าภาพมีจำนวน2รายการด้วยกันครับ รายการที่1นะครับเป็นสมาคม หมู่บ้านนะครับสมาคมฌาปนกิจหมู่บ้านบ้านหนองคูหมู่ที่6จะมอบเงินช่วยเหลือให้กับทางเจ้าภาพเป็นจำนวนเงิน 169,960 บาท 169,960 บาทมอบโดยท่านผู้ใหญ่บ้านถาวรบุญชิตครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูเป็นตัวแทน มอบเงินช่วยเหลือให้กับทางเจ้าภาพครับ เป็นการเอื้ออาทรนะครับระหว่างชุมชน กับสมาชิกใน ชุมชนนะครับเมื่อเกิดการสูญเสียทางหมู่บ้านก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านก็เป็นประธานเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมตลอด2คืนที่ผ่านมาครับ รายการที่2ครับรายการสุดท้ายร้านวุฒิกรลงทอง มอบปัจจัยร่วมทำบุญกับครอบครัวผู้วายชน มอบโดยคุณวุฒิพงษ์เชื้อไทยเจ้าของกิจการวุฒิกรลงทองสาขาเดชอุดมเรียนเชิญคุณวุฒิกรลงทอง เจ้าของกิจการวุฒิกรลงทองมอบเงินช่วยเหลือให้กับทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ ครับบริการดุจญาติมิตรนะครับสำหรับ การอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าภาพในทุกเรื่องนะครับสำหรับวุฒิกรลงทองประดับประดาตกแต่งให้สมเกียรติ ทุกงาน ครับโดยคุณวุฒิพงษ์เชื้อไทยเจ้าของกิจการวุฒิกรลงทอง ครับเรียนเชิญเจ้าภาพเข้าประจำที่นั่งตามอัธยาศัยครับ ครับท่านประธานท่านผู้มีเกียรติครับลำดับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทอดผ้าบังสุกุล โดยในลำดับแรกจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลไตรแรก ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวเฉลิมพงศ์ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล คำไฮใหญ่จากอำเภอดอนมดแดงท่านให้เกียรติเดินทางไกลมาเป็นรองประธานในพิธี ในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณนิยมพระเมเด อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรแรกเรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์สวัยจารุธรรมโม หัวหน้าสำนักสงฆ์ป่าวัดหนองคู ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรแรกกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์สวัยจารุธรรมโม หัวหน้าสำนักสงฆ์วัดป่าหนองคู ขอบคุณคุณนิยมพระเมเด อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำไฮใหญ่จากอำเภอดอนมดแดงที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นรองประธานในพิธี ครับในลำดับต่อไปก็ผมจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน10ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลโดยจะแบ่งเป็น3ชุดชุดที่1และชุดที่2ชุดละ4ท่านในชุดที่3จำนวน2ท่าน ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน4ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่1ประกอบไปด้วยท่านที่1เรียนเชิญคุณครูวรรณาโชคบัณฑิต ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคูสังกัดเทศบาลตำบลกุดประทายคนท่านที่สองเรียนเชิญคุณครูสิริจัญญาเกษียณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดบ้านนาทุ่งสังกัดเทศบาลตำบลกุดประทาย ท่านที่สามเรียนเชิญคุณโสภาสายศรีญาติผู้ใหญ่ ท่านที่สี่เรียนเชิญท่านผู้ช่วยเย็นจิตคำพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูหมู่ที่6เรียนเชิญทั้งสี่ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่งเรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์พระอาจารย์จักรพันธ์อาภัทโรวัดบ้านโนนขาม และพระอาจารย์ไผ่ชาคโรหัวหน้าสำนักสงฆ์วัดเสียบเจริญให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต โลกลิขิตวันเดือนปีเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับลับลงพัน เฉกเช่นวันเดือนปีที่เวียนมา จงก้าวเดินต่อไปในโลกกว้าง อย่าแรมร้างก่อกรรมดีไว้เถิดหนา มิถึงร้อยชีพถดถอยมรณา เขานำพาขึ้นเมรุเผาโลกเอาคืน ในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์จักรพันธ์อภัทโรวัดบ้านโนนขามและพระอาจารย์ไผ่ชาคโรหัวหน้าสำนักสงฆ์วัดบ้านเสียมเจริญ และขอบคุณคุณครูวรรณาโชคบัณฑิตขอบคุณคุณครูสิริจัญญาเกษียณขอบคุณคุณโสภาสายศรีขอบคุณท่านผู้ช่วยเย็นจิตคำพันธ์ทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน4ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่2ประกอบไปด้วยท่านที่1เรียนเชิญคุณสมัยฉัตรสุวรรณอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านคำนาแซง ท่านที่2เรียนเชิญคุณครูสิบเอกทวีละพิมพ์ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองคู ท่านที่3เรียนเชิญคุณสมชายทองเต็มอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดประทายท่านที่4เรียนเชิญท่านสท.สมจิตทองวิเศษสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดประทายเขต1เรียนเชิญทั้ง4ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่2เรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์พระอาจารย์บัวลอยกิติพัทโท วัดบ้านโนนขาม พร้อมด้วยพระอาจารย์ปรงใจญาณมโน วัดบ้านคำนาแซง กราบนิมนต์ทั้งสองรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่สองกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ชีวิตเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นหลุมฝังศพจบการแสดง ดูละครโขนหนังแล้วยั้งจิต มองชีวิตการเล่นเช่นโขนหนัง มีทั้งโศกมีทั้งสุขทุกประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ในนามเจ้าภาพครอบครัวเฉลิมพงศ์ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์บัวลอยกิติพัทโทวัดโนนขาม พระอาจารย์ปรงใจญาณมโนวัดคำนาแซง และขอบคุณคุณสมัยฉัตรสุวรรณ คุณครูสิบเอกทวีละพิมพ์ คุณสมชายทองเต็ม ท่านสท.สมจิตทองวิเศษทั้ง4ท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน2ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดสุดท้าย ท่านที่หนึ่งเรียนเชิญ คุณบุญมีฉัตรสุวรรณรองประธานสภาเทศบาลตำบลกุดประทาย ท่านที่สองเรียนเชิญท่านผอ.ชีวินมณีภาคผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุขให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่3ชุดสุดท้ายเรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์ท่านพระอธิการคำผ่อนธรรมสโรเจ้าอาวาสวัดคำนาแซง และพระอธิการวิระโสภโนเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองคู ทั้งสองรูปให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่3กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ สิ้นคุณพ่อสัมฤทธิ์เฉลิมพงศ์8 มกราวันฟ้าหม่น น้ำตาหล่นหลั่งดังธารน้ำไหล ฟ้าสีโศกโลกสีเศร้าเหงาเงียบใจ ลูกหลานให้ถวิลหาน้ำตานอง ดังแสงเทียนชีวิตถูกปิดแล้ว ดังดวงแก้วแวววับดับแสงส่อง ดังร่มโพล่มใจร่มใสทอง เคยเรืองรองลาลับดับสิ้นไป ขาดสิ้นพ่อผู้ก่อเกื้อเอื้อเฟื้อรัก ขาดสิ้นหลักรักรวมร่วมสดใส ขาดรอยยิ้มอิ่มอุ่นละมุนละไม ขาดผู้ให้ได้ทุกอย่างสร้างลูกมา ยามพ่ออยู่สู้ชีวิตลิขิตเขียน ด้วยสัมมาอาชีพชนอดทนงาน มีวันนี้เพราะมีพ่อในวันนั้น ผู้เสกสรรสร้างสุขทุกสถาน มีวันนี้เพราะมีพ่อก่อตำนาน มหาศาลคุณความดีมีมากมาย สิ้นคุณพ่อสัมฤทธิ์ในวันนี้ ไม่สิ้นรักสิ้นดีพีถวาย สูญสิ้นร่างแบบอย่างอยู่มิรู้วาย สูญสิ้นกายสูญลับประดับดี ในนามเจ้าภาพครอบครัวเฉลิมพงศ์ ขอบคุณในความ ขอบพระคุณในความเมตตาของพระอธิการ คำผ่อนธรรมสโล พระอธิการวิระโสภโน